ไอ้เสือหิวปุ๊บโจนบอลเสือหิวโจนที่มันออกปล้นแถววิเศษชัยชาญน่ะเหรอจ๊ะว่าเคยได้ยินชาวบ้านเขาเล่าว่าไอเสือหิวนะมังเปงโจงที่มีวิชาอาคมฉันฝากงานให้พี่ทำงานใหม่กับนายจ้างได้นะน้องสาวแน่ใจนะว่านายจ้างของน้องสาวจะรับพี่ช่วยด้วยจ้ามีคนเด็ดดูสนับนางช่วยหน่อยเป็นสาวเป็นนาง ไปหาผู้ชายดึกๆๆด่นๆ,ๆ,ๆ,ๆใครเห็นเขาจะเอาไปดินทากันทั้งคืน้าก็ช่างหัวมันสิไม่ได้เป็นญาติโกโหที่กายชันซื้อน่อยคิดว่าข้าจะปล่อยไปง่ายๆะปืนนายแล้วนะคุ้งเสน่หา เริ่มสุขที่27พฤษภาคมนี้เวลา6.45นาีห้ามพลาด